เหตุใดในรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่ห้า และรัชกาลที่หกจึงมี พระราชพิธีบรมราชาภิเษก สองครั้ง พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นโบราณราชประเพณีที่ต้องทำเพื่อความเป็นพระมหากษัตริย์อย่างสมบูรณ์ ดังความใน จดหมายเหตุพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่า พระมหากษัตริย์ซึ่งเสด็จผ่านพิภพ ต้องทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกก่อน จึงจะเป็นพระราชาธิบดีโดยสมบูรณ์ ถ้ายังมิได้ทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอยู่ตราบใด ถึงจะได้ทรงรับรัชทายาทเมื่อเสด็จเข้าไปประทับอยู่ในพระราชวังหลวง ก็เสด็จอยู่เพียงณที่พักแห่งหนึ่งพระนามที่ขานก็คงใช้พระนามเดิม เป็นแต่เพิ่มคำว่า ซึ่งทรงสำเร็จราชการแผ่นดิน เข้าข้างท้ายพระนามและคำรับสั่งก็ยังไม่ใช้พระราชโองการ จนกว่าจะได้สงมุรธาภิเษกทรงรับพระสุพรรณบัตรจารึกพระบรมราชนามาภิไธยกับทั้งเครื่องราชกกุธภัณฑ์จากพระมหาราชครูพราหมณ์ผู้ทำพิธีราชาภิเษกแล้ว รัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในแต่ละรัชกาลถึงสองครั้ง รัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานี โปรดให้มีการจัดการพระราชพิธีปราบดาภิเษกเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์จักรี ซึ่งพระราชพิธีปราบดาภิเษกกระทำเพียงสังเขป มิได้ถูกต้องตามตำราบรมราชาภิเษก ต่อมาปี สองพันสามร้อยยี่สิบหก โปรดให้ประชุมข้าราชการผู้รู้แบบแผนราชประเพณีครั้งกรุงศรีอยุธยา มีเจ้าพระยาเพชรพิชัยเป็นประธาน ช่วยกันค้นคัมภีร์และแบบแผนเพื่อทำตำราบรมราชาภิเษกขึ้นสำหรับพระนคร การนี้พระองค์โปรดให้สร้างเครื่องราชูปโภคต่างๆสำหรับการบรมราชาภิเษกหลังจากก่อสร้างพระนครและพระบรมมหาราชวังเสร็จสิ้นโดยใช้เวลาสามปีการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแบบเต็มตำราในรัชกาลแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงเริ่มขึ้นในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด พร้อมกับมีการสมโภชพระนครในปีเดียวกัน รัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงครองราชสมบัติสืบต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถ ขณะมีพระชนมายุ สิบห้า พรรษาโปรดให้มีการจัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด การบริหารงานขณะนั้นมีสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุญนาค เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ปี สองพันสี่ร้อยสิบหก เมื่อทรงเจริญพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษาทรงบรรลุนิติภาวะโปรดให้มีการจัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอีกเป็นครั้งที่สอง รัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเฉลิมพระราชมณเฑียร ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม แต่เนื่องจากยังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์งานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้งดการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครและการรื่นเริง เดือนธันวาคมปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภชเป็นครั้งที่สองเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและให้นานาประเทศที่มีสัมพันธ์ทางพระราชไมตรีมาร่วมงานในพระราชพิธี